น้อมอภิวันท์องค์ราชาพระทรงเดช ทรงคุ้มเขตรัฐสีมาสง่าศรี เฉลิมพระชนมพรรษาพระภูมิ ถวายพระพรภูบดีศรีนครา 28 กรกฎาคมอุดมฤกษ์ ทวยเทพเบิกพรเกริกไกรไปทั่วหล้า พระบารมีปกเกล้าเหล่าประชา พระบุญญาปกเกศทุกเหตุการณ์ ทั้งมลพิษภัยพิบัติขจัดสิ้น น้ำพระทัยหลั่งรินทุกถิ่นฐาน ทรงก่อตั้งจิตอาสาพระราชทาน ทรงสืบสานต่อยอดและพัฒนา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง ทรงเป็นมิ่งขวัญสถิตทั่วทิศสา ราชร่วมใจถวายพระพรพระราชา เหล่าปวงข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวปรียาภรณ์ สุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ พร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม